ขนมครกต้องมีสากแล้วเอาสากไปทำอะไร
อะไรมึงเลิกเอาด่านนี้มาได้ไหมนี่
กูลืมเอาออกเดี๋ยวได้
ใครเอาด้านนี้มา
ขอโทษขอโทษ
โอ้โหฆาตกรหัวโล้น
โอ้โห เขาไม่ได้หัวโล้นนะแต่เขาหัว
กูขนาดไอ้ก๊อฟ
แต่เขาหัวเป็นเข็ม
มึงไปลวกก๋วยเตี๋ยวไป
<laughs>
<laughs>
โอ้ยเจ ทำเป็นมาเอาโถ
โอ้โนหนึ่งไทยแลนด์ล่างใส่กูปะนี่
ไปเอากล่องสามคนไม่ปั่นไฟ
อะไร มาแม่มาปั่น
โอ้โนหนึ่งไทยแลนด์แล้วเอาแล้วตามเขาแล้วตามฉันแล้วตรงนี้อย่างโล่ง แล้วอย่างโล่งมันโล่งเกินไปนะบางทีอ่ะ
วันนี้พี่จะ stream เป็น ยูทูบเบอร์ไหมคะไม่ครับผมวันนี้ลงคลิปไปแล้วนะวันไหนที่พี่ไม่มีคอนเทนต์จะลงพี่ก็จะไป stream แทน
ทำไมพี่ก๊อฟขยันจังอะคะ
โอ้ขยันดี
สตรีมเมอร์ชื่อดังนะ
ขยันจะได้
อยู่บ้านใหญ่จ้า
มีตังค์ซื้อข้าวให้หมากินแค่นั้นแหละ
อืม นึกว่ามีตังค์ซื้อข้าวให้สาวหมา
โอ้โห
<laughs>
โอ้โหโดน
เราต้องเลี้ยงสาวหรือเปล่า
ไม่ต้องเลี้ยงสาว
แล้วกูจู้แบบไม่มีอีโก้แค่นั้นแหละ
เปย์สาว
ให้สาวเลี้ยง
อือหือให้สาวเลี้ยงแหละ
จู้แบบไม่มีการศึกษากูโง่
แล้วทำไมผู้ชายต้องเลี้ยงผู้หญิงอย่างเดียวผู้ผู้หญิงเลี้ยงผู้ชายได้ไหม
ว้าว
เลี้ยงได้
ผลัดกันเลี้ยงไม่ได้เหรอ
กูก็อยากเลี้ยงนะ
แล้วกูมีอีโก้พอ คนเรามีอีโก้ต้อง ต้องพับไม้นะ เฮ้ยมาตีของตกนี่ว่าช่วยด้วย
แย่เหรอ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 
มาตีสองมาตีของตก อุ๊ย
เอ้าลืมเพลง
อุ๊ย
โดนด่าว่าคุณทำไม่ยุติธรรม
โอ้โหเดินติด
ชายหญิงเท่าเทียมแล้วไหม ผู้ชายอยู่บ้านแบบทำงานบ้าน
แล้วอยู่ตรงไม้แบบตึงๆพี่หมูมืนสุดสวยครับช่วยหน่อยได้ไหมครับ
ได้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 
พี่หมูมืนครับระวังมันนะระวังนะมันรออยู่ มันหามันเห็นมันเห็น
โอ๊ยโอ๊ย
ไม่ได้หรอผู้ชายเป็นคนทำงานบ้านไม่ได้หรอสมมุติว่าถ้าผมโตมาผมก็จะแบบอยู่บ้าน stream ทำคลิป
ลองมันเห็น ดูทรงอารมณ์
อุ๊ย
แล้วก็ ทำงานบ้านให้เสร็จกวาดบ้านซักผ้า
เอ้าทำไมเขาไม่ เขาไม่อุ้มวัยรุ่นเทสดีก่อน
ถูพื้น ตากผ้า
เขารู้ไงว่าผมครบเก้าเก้าไง
ทำนู่นนี่นั่นเสร็จ แล้วก็ stream ตอนเย็น
อืม
เต็งช่วยเขาได้ไหมครับ
เลิกพูดคำนี้ได้ไหม
<laughs>
มันจะอยากปาก ฟังแล้วรู้สึกหงุดหงิด
ช่วยหมิวมือหน่อยครับ
ครับผม
ก็ไปเก็บกล่องกล่อง
แล้วก่อน เออเกินไปเกินไปเกินไปคือสาธารณะไม่รู้เรื่อง ติดสถานะไม่รู้เรื่อง มันจะมาเอา The Box จากผมหรือเปล่า
เขาอยู่กับกูเขาอยู่กับกู
แก้สัญญาณโทมัสอยู่
โอ้แล้วหมิวบุญ
แก้เลยแก้เลย
แทงหลัง
ลง
แก้เลยแก้เลยแก้เลยข้างหลัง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 
แทงหลัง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  กูต้องไปช่วยอีกไหมอ่ะ
ไม่มีใครช่วย
เออปาไม้ใส่มันอีกทีโอ้โห มึงรู้จักไหมคำว่า timing อ่ะ มึงจะไปก๊อปไม้มือกูทำไม
ตอนนี้โนหนึ่งไทยแลนด์กำลังมาช่วยผมแล้วครับโนหนึ่งไทยแลนด์มาช่วยแล้ว โนหนึ่งไทยแลนด์บล็อกหน่อย บล็อกหน่อยโนหนึ่งไทยแลนด์
บล็อกทำไมมึงมีโซโล่
<laughs> แต่มันจะหมดอะดิ
สไตล์พ่อบ้าน
สไตล์พ่อบ้านหมอลำ
อยู่บ้าน ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่แล้วก็อยู่บ้านทำงานบ้านแล้วก็ stream
อือหือ อือหือ
อุ้ย
วันหยุดก็ออกไปเที่ยวกัน
อือหือสไตล์พ่อบ้านจริงนะ
โนหนึ่งเจ็ดไทยแลนด์จุกตึงจัดจัด สมแล้วครับที่เป็นโนหนึ่งไทยแลนด์
หลุมเกิดซ้าย
อ๋อ
เวลาผู้หญิงกลับมาจากทำงานก็
บนเอ้าหายจริง อืม
สั่งอาหารจากไลน์แมนไว้รอ โหยนี่แม่งแต่งตัวเทสดีแล้วจุกให้ดีๆด้วยนะ
ได้ครับเธอ
กล่องอะ
เอากูแล้ว
เฮ้ยมาตามจานเจเหรอมาตามจานเจเหรอ
กล่องของฉัน
ไม่ตามผมตามผม อยู่อยู่อยู่รถเหลืองอยู่รถเหลือง
อาซันเจไม่เห็นโดนไล่เลย
ก็มันอยากไล่คนไทยไหมอ่ะ
เอาไปก่อนแผ่นหนึ่ง แผ่นหนึ่งไปก่อนตึงๆใครก็ได้ไปเก็บไอ้นั้นให้หน่อยได้ไหม
พ่อแม่เขาจะไม่โอเคละสิเอ้า
ไอ้ก๊อฟไปเก็บ The Box สิ
The box อยู่ซ้ายบน
เฮ้ยไอเจผีมา
เออเดี๋ยวผมเก็บ the box เองเก็บ the box
อยู่บ้านทำงานไม่ได้หรอคือต้องออกไปลำบากข้างนอกบ้านอย่างนี้ใช่ไหมพ่อแม่เขาถึงสบายใจ
อยู่บ้านต้องทำทรง
ถ้าตามพี่ก็เหมือนกับตามคนร้อยคนอ่ะ
แล้วมีอีโก้
เอ้าไม้ไปแล้วโอ้ยัง กูจะจาม <coughs> พ่อแม่เขาต้องให้ผมออกไปทำไร่ทำนา
ก็
ออกไปลำบากตากตำ
timing อ่ะ timing เพื่อนกูสอนมาว่าต้องมี timing โอ๊ยไอ้เหี้ย
ใช่ครับ โอ้โหมึงโดนโดนเกี่ยว โดนแล้วครับผม
ไปบ้านเหลี่ยมได้ไหม
ชอบโดนเกี่ยว เกี่ยวตะขอ
โดนโดนโดน
บอถือ
มันคือ คนที่มาจากขุมนรกเลยนะไอซีโนไบต์เนี่ยมึงจะจุกมันได้หรอ
เออกูเปกูเปบ้านเหลี่ยมกูเปบ้านเหลี่ยม
เอาด่านมาแกล้งฆาตกรแบบนี้ผมว่าฆาตกรไม่พอใจนะ
เขาหายไล่อีฉันอุ้ยเขาไม่หายไล่เขายังอยู่อยู่อ่ะ
ฆาตกรหน้าบูด
ด่านมันกว้างเกินไปสำหรับฆาตกรทุกตัว
ไม่โด
ฆาตกรจากหลุมนรก
น เขาไล่ฉันอยู่เขาฉันมาที่บูน
ฆาตกรตัวนี้มีเทสนะตัวเนี้ยฆาตกรตัวนี้มีเทส
ฉันมาที่บูนฉันมาที่บูน
แล้วไฟฉายหายไปแล้วว่าไฟฉายหมด
เจอด่านแบบนี้ผมผมนะผมเข้าเกมมาปุ๊บเจอคนเอาด่านนี้ไปผมจะร้องกรี๊ดทีนึงแล้วผมก็จะเฝ้ามัน
ชิปละ
อันนี้เขาเรียกว่าเล่นเล่นแบบรัดกุมใช่ไหม
เล่นแบบลาสโกมโอ้ยโอ้ย
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเป็นการแก้แผนเอาเซอร์เอาด่านมา
อุ้ย
กว่าที่ฆาตกรจะเดินจากบ้านเล็กตรงนี้ไปฝั่งนู้นอ่ะ ใช้กี่วิประมาณสิบกว่าวิอ่ะยี่สิบวิ สิบแบบ สิบกว่ากว่า แล้วสิบกว่าวินี่ปั่นไฟได้เท่าไหร่ เผลอๆเดินไปไม่เจอเซอร์
ก็เยอะอยู่ ก็เยอะอยู่
พูดมาที่พูดมาก็ถูก ที่ทูดที่พูดมาก็ถูก
ก็ถูกนะก็ถูกมีเหตุผล
ก็ถูกนะก็ถูก
กว่าจะวิ่งไปประมาณสิบกว่าวิแล้วถ้าเซอร์เนียนอีกก็เสียเวลาเป็นอีกยี่สิบสามสิบวิโอ้โห
แล้วเขา
คนเราก็
ถูกครับถูกถูกต้องถูกต้อง
ทำด่านมาให้ มาให้เลือกเล่นได้หรือเปล่า
เขาให้สุ่มเขาไม่ได้ให้จัดฉาก
เอ้าถ้าเขาไม่ให้เกิดสาเขาออกไปแล้วดิ
เฮ้ยกูโดนเกี่ยวตูดแต่กูเปิดประตูได้
<laughs>
ไม่เห็นมึงแล้วล่ะ
เปิด
<laughs> มึงเกี่ยวตูดกู
เปิดซะสิ
ไม่เห็นมึงแล้วล่ะ
กูไม่กลัวกูเกี่ยวกูโดนเกี่ยวแต่กูเปิดประตูได้
รอจารเจดีกว่าให้จารเจช่วย
ดูดู
ไม่ต้องกดพลาดกดออกมา
ให้โนหนึ่ง ให้โนหนึ่งไทยแลนด์ช่วย และโนหนึ่งไทยแลนด์ช่วยแบบตึงๆไง
โอ้โหเต็งเธอก็มาตีเราเกินไปไหมอ๋อ
โนหนึ่งไทยแลนด์ช่วยแบบตึงๆ
สวยครับผมไม่มีทีวีแล้ว
เอ้าเฮียเปิดจะเปิดประตู
อย่าเพิ่งออกนะคะที่เอาเฟิร์สบินมากูขอร้องจากใจเลย
จารเจดิ
จารเจจารเจ
จารเจจะรอลงหลุมหรอ จะทำคลิปลง TikTok อีกแล้วโอ้โห
ดาว TikTok อ่ะ
อ่าโดนผีตี ท่อซ้ายบนจริงไหม
โอ้โห ไอ้ยาจารเจโคตรตึงเลย
อะไรมันบอกว่าท่ออยู่ไหนซ้ายบนหรอ
ใช่สายบน
มันพูดจริงหรือพูดเล่น
เขาพูดในแชทอะมึงเห็นหรือเปล่า
ใช่ พูดพูดแบบทำนายไปแล้วอ่ะ ตั้งแต่เริ่มเกมอ่ะ ว่ามุมซ้ายบนอ่ะเชื่อปะ
ใช่มึงไปดิสายบนอะมึงไปดิ
นั่นแหละไปเลย
เฮ้ยกูมากูมา
อืม
โอ้ กูดูดูสอนอาจารย์เจขี้จุเอ้ย มีมีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มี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 
เฮ้ยสายบนจริงสายบนจริง
มีมี
ไอ้เหี้ย
ไม่เห็นเลย
มีโอ้โหแฮกจารเจแฮกอันนี้จารเจแฮก
อืม
map ละอันนี้จารเจแฮก
แฮกแฮกแฮก
มึงดูมาจากเว็บไหน
map
เกินแฮกเกินอาจารย์เจ
โอ้จารเจแฮก map ละอันนี้ปุ๊บอันนี้เก้าเก้าอันนี้แบบเก้าเก้าดอน
เออแฮกแฮก